จับมันสิเดี๋ยวเขานั่น
ขาใหญ่ ดูแข้งขา
ครับสวัสดีครับฟาย Channel ชัยมงคลครับวันนี้ก็เปิดอีกแล้วครับ สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
ชาชื่อวันเพ็ญแซ่เล้านะคะ หรือว่าวันเพ็ญนะคะ อยู่หมู่3นะคะ บ้านหัวดงนะคะตำบลหนองกระทุ่มอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้ ตัวนี้จะเปิดราคาใช่ไหมครับ
ตัวนี้จะเปิดราคาค่ะ
เอาละ
ตัวนี้
อันนี้สายไหนครับเนี่ยสายไหนครับ
สายโชกุนครับ
ควายอุทัยนะคะ เนี่ย อันนี้คือ ชื่อเจ้าก้อง
ลูกโช
ตัวนี้นะคะ ชื่อเจ้าก้อง
ชื่อเจ้ากล้องนะครับ
กุน
อันนี้ลูกสายโชกุนนะคะ
ลูกสายโชกุนนะครับ
ควาย ใช่ควายอุทัยแท้นะคะ
แม่เราตะแกะ
แม่เราน่าจะเป็น แกะใช่ไหม
เราตะแกะตะแกะลาดยาว
แม่เป็นสายอุทัยแท้
ใช่ เพราะว่าซื้อ
แล้ว
เราตะแกะลาดยาว
เขามา
พ่อโชกุน
ค่ะ
โอเค
ใช่ พ่อโชกุน อันนี้อายุนะคะ
อายุเท่าไหร่ครับ
น่าจะประมาณ2 ปี 3 เดือนนะคะ
แม่เดียวกัน
ความสูงตอนนี้ 146
เป็นลูกหลาน
ที่แน่นอนเลยค่ะ
146นะครับ
146 2 ขวบ 1 เดือน
146 ตอนนี้นะคะ อันนี้146ความสูง อันนี้จะไม่ค่อยคุ้นหน่อยนะ ปกติเขาเชื่องอยู่
146
แต่มันเปื้อนโคลนมันก็เลย
จับนิ่งๆจับ
เบนจับดีๆจับควายกันเปรี้ยว
นิ่งๆดิ จับลูกขวาจึงไม่จับเดิน จับขวาไม่นิ่งเลย
ตัวนี้
วันนี้แข้งขาใหญ่ครับ
ชื่อเจ้าก้องแข้งขาใหญ่ค่ะ
โอ้ ชื่อเจ้ากล้องนะครับ
ชื่อเจ้ากล้อง
โอ้โหสูงเท่าไหร่นะ
246แน่นอนนะคะอาจจะบวก
146 นะครับ อายุ2 ปีกับอีก 3 เดือน
3 เดือน ค่ะ2 ปี
ไปได้อีกครับไปได้อีกโตได้อีก
3 เดือน 2 ปี 3 เดือน
อ่ะเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
200,000 200,000
ตัวนี้ราคาเปิดนะคะที่ไม่นั้นเลยก็15ค่ะ
ไหว
15
15ที่ขายเลยไม่มีต่อรองนะคะ
ไม่มีต่อรองใช่ไหม
ไม่มีต่อรองค่ะตัวเนี้ย 15
หมาจะขายแจ๋วมากันนี่
เจ้าของบอกว่าตัวนี้นะครับ15ไม่มีต่อรองนะครับ
ค่ะ
อายุ2 ปี 3 เดือนครับอย่างโตเลยครับอย่างใหญ่เลย
ค่ะ ลูกโชกุนค่ะเนี่ยลูกโชกุนสายอุทัย
ลูกโชกุนนะครับแม่สายอุทัย
ค่ะสายอุทัย
แล้วพ่อโชกุนครับ
ค่ะพ่อโชกุน
นี่ดูหน้าใกล้ๆนะครับ
ผ่านสนามประกวดตรงนั้นแหละ
เอาของนี้ก็เริ่มเลี้ยงเขา
เบน
จับแล้วพายเดียวไม่อยู่แล้วมึงต้องจับ
ไอเบนมันไม่ใช่เจ้าของ มันจับยากมันมาจับเอง มันที่กิน มันเราต้องจับเอง
เอาละครับท่านผู้ชมครับสนใจก็ โทรมาได้เลยนะครับเดี๋ยว
ปล่อยเลยเบนปล่อยเลยปล่อยเลย
ช่วยบอกเบอร์โทรหน่อยครับ
ค่ะเบอร์โทรนะคะ086ค่ะ209ค่ะ7875ค่ะติดต่อได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วมี อีกไหมครับที่จะเปิด
มีค่ะมีอีกหลายตัวนะคะจะเป็นลูกแอร์ค่ะ
โอ้โห อยู่นี่ทั้งหมดมีกี่ตัวครับ
ใช่ 13ตัวนะคะเนี่ยที่มาเลี้ยงที่เนี่ยค่ะ
13 ตัว
มี 13 ตัว
ครับก็ยังมี ที่จะเปิดอีกนะครับ
มีค่ะมีหลายตัวที่จะเปิดนะคะสนใจมาเที่ยวชมได้ค่ะ
ครับ
อันนี้สินไม่ได้เปิดมันท้องแล้ว
ในตัวเนี้ยตัวลูกแอร์
เบน ไล่สินไปเบนไล่สินไปก่อน
ตัวไหนครับ
ตัวเนี้ยลูกแอร์นะครับ
ตัว
ลูกแอร์ตัวนั้น
อันนี้ค่ะเนี่ยตัวผู้เนี่ยนะคะเจ้าเก้า เกิดวันที่9 กันยายนเนี่ยค่ะตัวเนี้ย
อ๋อตัวเล็กนี่นะ
เจ้าเก้าใช่แม่เขาตัวเนี้ยค่ะ แม่บัวใหญ่แม่บัวใหญ่นี่ควายอุทัยแท้เลยค่ะเนี่ยควายหนองขย่าง พ่อเขานี่สงกรานต์นะคะชื่อสงกรานต์ควายหนองขย่างเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้นะคะตัวนี้ที่จะเปิดตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้คือแม่นะครับ
ตัวนี้คือแม่ค่ะตัวนี้แม่
ตัวนี้เป็นลูกแล้วก็จะเปิดอายุ5 เดือนเนาะ
ค่ะตอนนี้อายุ5 เดือนนะคะ
เป็นเพศผู้นะครับแล้วก็
ค่ะ
พ่
พ่อสงกรานต์ควายหนองขย่างค่ะเขาเข้าสนามประกวดค่ะใช่
อสงกรานต์นะครับ ควายน้องขาอย่างนะครับ เคยชนะการประกวดมา
ใช่ใช่
เรียบร้อยนะครับ
ค่ะคือพ่อเขาตัวนี้ไว้5 เดือนนะคะเนี่ย
ตัวนี้จะเปิดราคาที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ตั้งไว้ที่60,000นะคะยานมจับ
ตัวนี้ 60,000นะครับต่อรองได้เนาะ
ค่ะ ต่อรองได้ค่ะต่อรองได้หกยานมจับนะคะตัวนี้ต้องยานมจับ แล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งค่ะถุงเงิน
ไหนครับ
ตัวนี้ถุงเงิน ตัวนี้ค่ะ ควายนาตัวนี้ อันนี้ผ่านเวทีมาเหมือนกันนะคะเนี่ย
อ๋อเข้าไปที่ประกวดแล้ว
ใช่ติด34 ตัวค่ะติด10 ตัวสุดท้าย
อ๋อ
ตอนที่ไปเพราะว่าของเรายังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ค่ะ นะ มาจับเขาที่เด็ก
โอ้เชื่องนะครับจับง่ายมากเลย
ท้องไปลูก ท้องไป ตัวนี้ค่ะตัวนี้ถุงเงิน
อ๋อตัวนี้ชื่อถุงเงินนะครับ
ไว้ 2 ปี2 ขวบ 2 เดือนนะคะเนี่ย
2 ขวบ 2 เดือน
ค่ะ
แล้ว เคยไปที่สนามมาแล้วครับ
เคยค่ะเคยผ่านสนามประกวดแล้วค่ะ
เข้าสนามมาแล้ว
ได้อันดับไหนครับ
ได้อันดับไหนตอนนั้นที่ไปมันมี30 กว่าตัวค่ะติด1 ใน 10เพราะว่าควาย
อ๋อ 1ใน 10โอ้โหสุดยอดครับ
ใช่ควายเราไม่สมบูรณ์ควายเรายังไม่สมบูรณ์
ขายเรากินยาก
ตอนนี้
ส่วนสูงเท่าไหร่นะครับตอนนี้
140 บวกค่ะตอนนี้2 ขวบกว่า
140 บวก
ใช่140 บวกค่ะ
ตอนนี้140บวกนะครับ
ค่ะ
อายุ2 ปี
2 ปี 2 เดือน
2 ปี 2 เดือนนะครับ
ค่ะ2 ปี 2 เดือน
อ้าวเปิดเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตัวนี้เปิด15เลยค่ะ
เปิด15คือต่อรองได้ไหม
ได้นิดหน่อย
ได้นิดหน่อยเนาะ
ได้นิดหน่อยค่ะตัวเนี้ย
โอ้โหสวยมากเลยครับ
เพราะว่าควายยังควายน้ำนมยังไม่หักนะคะเนี่ย
ครับแม่
ควายยังไม่หัก
อะไรครับเนี่ย
แม่มันควายอุทัยเหมือนกันนะคะใช่
แม่สายอุทัยแล้วพ่อล่ะ
พ่อก็ควายอุทัยเหมือนกันแต่เราก็
อ๋อ
เนี่ย
บอกให้ก็แพงก็อีกคนนึง
ฟันน้ำนมยังไม่หักเลยค่ะเนี่ยเพิ่งใจนะ140บวก ไปเยอะค่ะเนี่ยยังโตสูงไปเยอะ
140 บวกนะครับ
อนาคตยังไปเยอะ
แม่อุทัย
ใช่พ่อแม่อุทัยพ่ออุทัยค่ะ
พ่ออุทัยครับ
ได้
สวยจริงๆ
ค่ะ
2 ปี 2 เดือนกับตัวใหญ่มากน้ำ
ค่ะ ได้ค่ะ
ส่วนสูงก็140บวกครับ
140 บวกค่ะ140บวก
เปิดราคาที่15นะครับ
15 ค่ะ
ต่อรองได้นิดหน่อย <laughs> โอเคครับไปแล้ว
ค่ะ เคยกินอันนู้น
ครับ ถ้าผู้ชมคลิปสนใจก็โทรมาแล้วครับที่เบอร์ที่ให้ไว้นะครับแล้วผมจะลงเบอร์ที่ใต้คลิปไปให้ด้วย ครับสำหรับวันนี้ก็ไฟ Channel ชัยมงคลนะครับขอบคุณมากสำหรับท่านผู้ชมคลิปนะครับขอบคุณที่กดไลค์กด แชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณท่านผู้ช่วยมากครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ